อืมอ้าวรถก็ยังบ่ได้เอาเข้าอยู่บ่เนี่ยสบายดีพี่น้องปาดลมนี่เหรอ <coughs> ลงไปส่องเบิ่งเคยหลากับน้องดำก่อนคือหนาวแท้เขานอนกันจั่งใด ตุ้มผ้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เรา <coughs> เมื่อคืนนี้เขาป่าเพิ่นลงมานอนแล้วน้องดำมามาเลยย้านเคยหลานะย้านป้าก็เลยลงมานอนแล้วพัดน้องดำพัดมา เฮ้ยร้อยมากับเป๊ปซี่เขานอนกันแล้วบ่จักเขาหนาวเฮ้ยเย็นเด้โอ้ยไผคืออุ่นๆสาวสินไปไสวะเฮ้ยเฮ้ยเย็นเย็นอิหยังคือนอนแหละเฮ้ยเลยอีกก็ดีหลับอีกพวก <laughs> อิหยังคือผมบางแท้
บ่ที่ละ
หมอดำร้อนหมอดำหนาวก็เลยให้หมอดำสองอัน
อันก็ไปซ้อนนำกันติ
บ่ให้โลดเอาน้ำเจ้ามาโลดเจ้ากับเมื่อเอาใหม่
กูก็หนาวเลย
บายดีบาลู
เป็นยังเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ข้อยบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวลงมา
หนาวอีหลี
ขึ้นไปเอาผมติ
บ่เอาน้ำเจ้านะ
ขึ้นย่างขึ้นมากระกระด้างตายแล้วกระปูนอนพื้นเดียวกัน
ดำ นะ บ่
โอ้ย
นี่ปูนอนพื้นเดียวกัน
เมื่อคืนเดียวเอกสันแล้วว่า
บ่บ่ อืมหนาวอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปู๊ยเนาะดำ
บ่มี
ขึ้นมาโลดขึ้นมาโลดผมตัวโต
บ่ไหวเด้อว่าเดี๋ยวนี้
ยังไผสิสอดหัวสุหมอตาย มึงดู เอาลงแม่สิน
บ่มันสิเป็นหยังเอาลงมาจากฉากโทรศัพท์เด้ซะ
บ่จักซากจัง
เขาคือนึก
บ่แล้วจังซาก
บ่ห้ามมันอยู่นำไผ
ป้ามัน
บ่
รับแล้ว
หลับแล้ว
มันก็รับ
บ่ลงมาเฮ็ดหยังซะ
ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
พอบ่เอาผ้าห่มลงมาให้เนาะดำเนาะ
เป็นบ้าบ่
เขาบ่อยากบอก
ห้องหุบลงมาปูผมกับปูคนละผืน
แล้วข้อยบอกว่าดำพอแล้ว บ่ก็ปูแล้วบ่ปูสิเฮ็ดให้ได้ซะหนาว
ปูพื้นเดียวก็พอ
เออมันนอนบ่ได้
เป็นหยังที่นอนบ่ได้
มัน เนาะดำนอนบ่ได้หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนอกแทบสิบ่ได้ ไปเด้อบ่เฮ้ย
ตีผ้าแล้วล่ะบ่ ไผสิเอาสารมาปูอยู่ในนี่ อืม ดีผ่าแล้วล่ะปะลุงเหลือแต่ก็เอาหลังลานลงเดียวกับทาสีอืมห้ามเตียงไปบ่ได้บ่เฮ้ยบ่เฮ้ยเลย
นะ
ห้ามเตียงไปบ่ได้บ่
บ่ได้ดอกมันใหญ่เด้อดำไปบ่ได้ดอกแค่เข้ามา
เย็นก่อน
ทำไมมันหนาวอย่าง
เข้ามามันก็อุ่นอยู่แต่มันก็คือว่าแล้วเนาะลมเฮ้ย
ทำไมมันหนาวอย่างเงี้ยหนาว
ปวดจากมานอนอีกบ่
เอ๊ะหนาว
ลุกมาดำจะไปเบิ่งแข่งเขาด้วยเขาย่างลงมาแป๊บเดียว
อือเย็นอุณหภูมิ 18 องศา คือ 18 องศาคือหนาว
คือบ่มัดลงอันนี้นะคือบ่มัดขึ้น
บ่แนวนี้แล้วให้มันต่ำๆโลดมันจึงอุ่น เนาะดำให้มันต่ำๆเลย
นอนร้องเพลงอยู่บ่คำก็
อืมเราก็หลับนี่
อื้อ
อืม
บ่ยอมนอน กินนมเบิดสองป่อง
มื้อนี้แหละมันหนาวแรง
โอ้เขาอยู่ในในเนี่ยฮ้อนฮ้อนจะคิดว่าจั่งใดจะสิอยากเปิดพัดลมกับคำ
อ๋ออยู่ใน
หากบ่เปิดบัดนี้นะหนาว
อยู่ในอันนี้อยู่นอก
ย่างมาส่งข้อยเด้อข้อยย้าน
ย้านหยังดำยามมาส่งละสาวเด้อ
มันเป็นหยัง
อืม
โอ้ยด้านตาย
มันเป็นหยัง
เฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยัง
ก็ไปเอาอีกผมโตๆน่ะสองผืน
อืม
โตข้อยให้เจ้าเอาหั้นเด้
เอาอันเดียวบอกที่
ดำขึ้นเมือนำละสาว
โอ้ยฮะ
นอนท่ารถเดี๋ยวสิขึ้นมาดอก
ย้านมันย้าน
เขาบอกเมื่อแล้วไม่ดี
บ่ย้านคันหมออยู่นี่ก็
อืม
คันบ่ปูก็หนาวเนาะดำ
จะหาเสื้อแขนยาวบ่นุ่งนอนปานนี้หนาวภาษาบ่ให้ใส่เสื้อแขนยาวส่งแขนยาวนอน
มันนอนบ่หลับ
มันก็อุ่นอยู่แต่ว่า โอ๊ยก็หนาวหั้นแหละ <laughs> เอ้ยจักสิว่าแนวใดแนวมันลมอยู่กู้ๆไปเนาะ
เป็นตาย้านอยู่เฮ้ย
นี่
บ่เป็นตาย้านนั่นย้านน่ะ
ทางลาว
บ่ย่านบ่ย่าน
อือ หนาว
ไปมา
สิเป็นตาย้านหยัง
ไปมานี่
นอนตั้งเท่าใดคืน
เอาที่
มื้ออื่นว่าสิเอาปูนขึ้นมื้ออื่น
เออเขาจะแบกจอย
จั่งบ่ได้ลงมานอนเนาะดำเนาะ
น้องนายจ้ะเขาซื้อเต้นเลยแล้ว
เออ เออ
เออ มื้ออื่นของเขาเจ้าสิมาเฮ็ดแต่ตอนแลง
บ่
ตอนแลงสงสัยเขาเจ้าสิทาสี
ตอนเช้าน่ะบ่ได้มาเฮ็ดบ่
ตอนเช้าน่ะสิไปเฮ็ดเวียกรวมก่อน
อืม
ทีมในบ้านเราน่ะสงสัยสิพ่อเฒ่าชายสิมาทาสีท่า
แล้วเอาขึ้นบ่ปูนมื้ออื่น
เอาขึ้นโลดแหล้ว
มันจั่งบ่ได้ลงมานอนเนาะ
อืม
มันหนาวบ่แม่นว่าย้านดอกอันย้านน่ะบ่ย้านแต่มันหนาวโพดโอ้
เอ
มื้ออื่นมาแฮ่งกะเต็กสิหนาวกว่านี้อีก
โอ
นะ
ไอ้ดำได้สิได้มานอน
ไอ้นำก็อยากมานอนก็นอนอยู่เรือนพู้นแหล้วสิเป็นหยังโอ้ยมันสิอึดหยังหม้องนอน อยู่เรือนแฮ่งกะเต็กแล้วอืมบ่ได้อึดหม้องนอนเนาะดำ
มันร้อนอยู่เดิม
ฮ้วย
นอนอยู่ในบรรยากาศดีกว่า
ผู้ลมเนาะผู้
เบิ่งแหน่พู้
ผู้พี่น้องลม
มันสิเอาเราไปติดำลมบ่เรือลม
เอาลงเด้อปลั๊กไฟน่ะเฮ้ยเด้อ
ลมบ่เรือลม
เอาลงไว้
บ่ไว้ให้แล้วมานอนข้อยก็สิมาสิยับมานอนทางพี่
บ่เห็นบ่ข่าวเขาสากแบตแล้วก็
สิยับมานอนทางพี่
เป็นหยัง
ไฟช็อตตาย
โอ้ย มันบ่เกี่ยว
ยังบ่อยากเป็นหม้ายนะบักหำบ่ทันใหญ่
มันบ่เกี่ยว มันบ่เกี่ยวบ่ดำ
บ่เกี่ยวอนาคต
แต่ห้องบักดำมันบ่ได้อุ่นนะเฮ้ย ต้องอั่นซ้อนกับผ้าตัวนี้แล้วอุ่น
คนคน
มันมีแต่อันนี้มันเย็นนี่นี่บ่เย็นๆซะ
คนตายน่ะ
มันก็อุ่นอยู่ดอกทางในทางนอกมันก็เย็นอยู่ซั้นแหละของไผ
อือฮึน่ะทางใน
ไผสัตว์เขาน่ะเขาลืมหายใจ
นี่เด้มันก็อุ่นคือกัน
ไผสัตว์เขาน่ะเขาลืมหายใจ
เอาลงดีลงดีสิถ่ายรูปให้
เขาลืมหายใจบ่ดำ
ลมแรงอีหลีเด้อ
ลมลม
เจ้าสิขึ้นมาผมอยู่นี่
บ่
เจียนำข้อยนี้
บ่บ่เอาดอกไปโลดเอาตัวเดียวก็ได้
หัว
เพราะเสียแล้วตุ่มเหนียวอุ่นแหละ
จั่งใดบ่
บ่เอาโลดเราสิขึ้นไปเอาใหม่
เขาอุ่นแล้ว
อ้าว
เราสิขึ้นไปเอาใหม่เอาโลด
ลูกน้องกับลูกพี่บ่
อุ่นแล้ว
ไปๆคันสิขึ้นนะจักหน่อยบ่ทันป้าเราก็สิไปหาอาบน้ำไปหานอนแล้วว่า
บ่ทันตื่นเนาะ บ่ส่งอาบดอกข้อยว่าลุงกี้อาบตอนนี้เอื้อยน่ะนั่งผิงไฟผู้เดียวเด้อ
โอ้ย อยู่ในนอกนะ
เขาคืออาบซะ
เออ
เป็นหยังคือผิงไฟ
สงสัยหนาวแรง
เขาคืออาบซะเห็นว่าเขาดำแบบนี้เขาก็อาบน้ำ
อาบน้ำสระหัว
เห็นว่าเราดำเลยนี่ครับ
แปรงฟันหุกขี้ไคล
อืม
เขาบ่แพงได้มัน
บ่แม่นสิสกปรกน้ำบ่อาบ
เขาบ่แพงพัน
มาย้านกูตกซะเตียงนี่
เคยล้างก็อาบตั้งแต่10โมง แต่เก่าบ่เคยนุ่งเสื้อแขนยาวนอนเดะนี่
นอนอยู่เรือนมีแต่อันนั้นบ่
นอนอยู่เรือนมีแต่แก้เสื้อนอน อยู่นี่บ่ไหว
บาที่เรากินหอยบาทแล้วแหละมันเลยมื้ออื่นเราสิเมื่อบ้านแล้วเรา
คิดฮอดเมียกับลูกบ่วะลูกก็ร้องเปาะเปาะอีกำลังเรียนเว้าพี่น้องเอ้ยลูกชายก็ได้
เราอะอยู่เมื่อเบิ่งบ้านเด้เราเราอยากเขาไปเบิ่งในแผนที่เราอะเขาเบิ่งรูปอนโดอ่านเฮือนเพลงเด้อเราอะ
นี่ไสเฮ้ยบ่เฮ้ยเจ้าอยากเมือบ้าน
เราบ่เห็น เราบ่เห็นนั่นแหละเนาะ
บ่เลย
อ๋อ
เราอยากมือ
อย่าเล่นโทรศัพท์ติ
เราอยากมืออาลีนี่แหละโว้ย
เล่นโทรศัพท์เฉย
อืม
ท่านเสียแล้วล่ะ
เอ้า
ไปคันสิเมื่อย
ใช้คือหนาวบ่คือใส่สูทขาสั้นนอน
โอ๊ยส่งขายาวมีแต่หม้องหญ้ามันสินอนเนาะ
นี่ บักดำก็ใส่สูทขาสั้นน้าบ่าวก็ใส่สูทขาสั้น
นี่ ผมก็สั่นนอนหลุด
คันบ่มีหม้องหญ้าสินุ่งโสร่งขายาวอยู่
โอ้ยห้ามบ่ไหวเด้อ
มันบ่ตุ้มมันบ่ซ้อนเฮ้ยมันลงมาปูนอนแล้วนี่
อืม เออ
เขาบอกว่าเจ้าผู้
แต่ว่ามันก็หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ย
หนาวหนาวอีหลี
มัน บอกอืมข่าวว่าสิหนาวฮอดที่25
ข่าวว่าบ่
อืม
อืม
เพราะว่าบุญบุญธาตุอีหังมัน25 26 27เด้
อุณหภูมิแล้วมันสิลดลงเรื่อยๆอืมโอ้ยข้อยว่ามันกว่าเลยเพิ่นนะมันก็ไปอีกเรื่อยๆ
บ่เห็นบ่เราไปบุญธาตุอีหังสองปีสามปีแหละ มีแต่ร้อนร้อนจ้ะอากาศร้อน
นอนบ่หลับเด้
เป็นหยังคือนอนบ่หลับ
คิดฮอดผู้สาว
คิดฮอดก็โทรติ
คิดฮอดแต่บ่ได้อิหยังดอก
อืม
คิดฮอดปิ
อี
ชินเวินคิดฮอดเฮ้ย
อืม
บาดนี้นี่คิดฮอดแม่เลา
โอ้คิดฮอดแม่บ่เฮ้ย
แม่เลา โอ้ย
แม่กับเมียคิดฮอดตัวใดเดี๋ยวนี้เฮ้ย
โอ้ย
เนาะ
คิดฮอด
ก็คิดฮอด
ก็สิคิดฮอดยังเมียอยู่นำกันอยู่คุมื้อ
โอ้ยก็คิดฮอดแต่ว่าลงมานอนอยู่พี้
คิดฮอดแม่กลัวเรานี่
บ่
เราเลี้ยงเรามา
บ่เลย
เออ
เจ้าบ่ได้คิดฮอดเขาบ่
ทางไอ้ดำพู้น
บ่เจ้าบ่ได้คิดฮอดเขาบ่
ข้อยสิคิดฮอดยังเห็นอยู่คุมื้อ
ฮะบ่คิดฮอด
ข้อยสิคิดฮอดยังเห็นอยู่คุมื้อ
โอ้บ่คิดฮอดฮอดเมียหมอนี่เมียอุตส่าห์ลงมาหาเนาะดำเนาะ
โอ้ยจัวไปเราเลี้ยงเรามานี่เนาะใช่เราสิ
เจ้าพ่อบ่เนรคุณแม่ <laughs> อันนี้เด้อจ้ะบ่เนรคุณแม่
เราจะไปหาเรามากกว่าเด้อเราหลุดไปหาเก็บหมากกระบอกกระโพดมากิน
กินได้หาซื้อกิน
มาเราแบกจอกระโพดแล้วว่าเดินน่ะบ่ได้
หมอนี่เราบ่ได้กินซื่อๆ
เว้าไปเว้ามาก็หิวข้าวอีกแล้วเนาะ
หิวก็ขึ้นไปกินนี่ครับ
เจ้ากินกันยังเฮ้ย
กินกับลาบปลาหั้นแหละปิ้งปลา
ไม่นอนหา
คนเราบ่ได้กินข้าว
อ้าวเป็นหยังคือบ่กิน
มื้อค่ำบ่อยู่
อ้าวก็ขึ้นไปกินแล้วแหมบัดนี้
อืมมันก็บ่กินนะ
อุ้ย
อืม
เจ้าว่า <laughs> ด่ากูมันกองว่าหยังบ่ได้ยินเสียงข้อยบ่
ได้ยิน
โอ้ยบอกเลยว่าสิกตีเราดิ
ที่แรกก็ไผฮูนๆอยู่เดะ
ไฟหุ่นๆเว้าผ่านอันนั้นไรดำบ่ดำ
ปานอะไรไม่รู้
อิหยังไฟหุ่นๆ
ปานกระสือ
โอ๊ยมันเหลื่อมตา
ดำเลี้ยวมาปนั่งทางนี้นั่งใกล้กันกับละบ่าวไปสิหันข้างใส่กัน
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งกำลังมึงอุณหภูมิอยู่
อุณหภูมิเท่าใด
อุณหภูมิก็คือเก่าแหละ18องศา
สิบแปด
ตั้งแต่ลงมาแม่นมันตายแล้วบ่อุณหภูมิ
มันตายแล้วอุณหภูมิน้องดำนี่ปะลุง
เต็งว่ามันหนาวกว่าเก่าแล้วเดะดำเอ้ยขนาดโคมบ่ได้ตุ้มผ้ายังเย็นเลยเดี๋ยวนี้
ประมาณสิบสามไว้ มันบ่ทันได้ลดโทรศัพท์มันฮ้อน
บ่ โอ้มันละม่วนกะด้อเนาะ
ยืด
โอ้ข้อย
สวนสนุกเว้าก็เดินๆเดินๆ
ข้อยอยากตัดถิ้มพู้นแหล้วข้อยจักของไผลักไหล
ม่วนกะด้อ
นี่
ตอนนี้เราก็สิบเก้านาฬิกา
โอ้ยเฮานอนบ่ละ
สิฮอดสองทุ่มแล้วแม่นบ่
ห้าสิบเนาะห้าสิบห้า
เจ้าว่า จังว่าเฮาจะบ่หิวนอนนะว่าสิเนาะ
นี่ไง
ยังบ่ทันดึก
บ่ทันได้เด้อ
ข้อยอยากหลับเลยข้อยน่ะอยากหลับก่อนบักหำ
โอ้ยจักเฮ็ดหยังอีกอะเด้
เบิ่งกูสิ
ฉันมาประคอหักซะเฮ็ดดีๆนี่
อืม ตื่นเช้ามาพอเช้าสนุกใจ
นอนนอนนอนคันสินอนก็ได้
อะเจ้าเอาหมอนใหญ่มาหมุน
เก้าดิละมูนเอาให้เอามูนนี่เราใจดี
โอ้มาแล้วเสี่ยวเอายึดเอาเบิดบ่อยากมีหมู่นอน
เสียที่ใช่เราอะทีนี้
เสี่ยวต่างวัยเด้
เรา
ปะลุงว่าเด้
หาบอกไปเจียวเจียว
เออเนาะมื้อนี้หนาวอีหลีใดมื้อนี้เว้าหยังก็โอ้โฮมันเนี่ย
เราเห็น
คือบ่หามไปข้างนั้น
มันห้ามบ่ได้
จะเบิ่งนี่เฮาสิหาเท่าใด
ชั่วคักดำ
บ่ได้บอกลืมบอกช่างเขาเนาะแถมหมอดำย้านไปทางนั้นมันไกลทาง
โอ้ยอันนี้ก็ใกล้คือกัน
ไกลทางโพด
โอ้ยนอนนี่มันบ่ได้เสียวเด้อมันบ่ได้แนมเห็นอะนะ
อันนั้นมันสิปิ้นหาทางแล้วแหละเนาะ
ว้าย
ก็บ่ปิ่นนี่ไปหว่าง
อ้าวพู้นแหล้วคันไปก็กองทรายกองดิน
ทราย หว่างทรายเครื่องกลางทราย
อืมกับหินน่ะก็บ่เป็นตาย้านดอกก็ใกล้เถียงประเทศ
ชื่อเต้นนะว่ะเต้นใหญ่
อยู่เต็นท์เพิ่นบ่อยากนอนกลางดินพู้น
นอนอยู่ดินมันสิเป็นหยัง
เออคันชื่อเต้นมันก็บ่เป็นหยัง
บ่ เว้ย
อา
ของโตบ่อยากนอนดินเนาะ
อาตัวบ่อยากนอนดินบ่
เฮาอยากนอนดินนี่น่ะชื่อเต้นมากกันกลางในเตียงนี่บ่นอนดินแล้ว
โอ้มันก็หนาวของเก่าหั้นแหล้ว
บ่หนาวได้เต้นมันอุ่นไหนเราผ่านมาอย่ามันปลิวอยู่
ก็ผูกไว้แหละเว้ยชั้นมันก็
เขาก็มีเหล็ก
มันมีเหล็กตอกเวียนอยู่
เออคันได้ว่านั้นมันก็ปลิวคือว่าหั้นแหล้ว
บ่ไหวบ่ไหวปวดเหี่ยวอู้
ไปเหี่ยวใกล้ๆนี่เด้อ
ไหวบ่ ปอติกระดาษบ่แล้ว
อ๋อคุณลมนะพี่น้องเบิ่งแหน่ตีหมกโอ้โฮ
มันยังสิพาปลิวอยู่ยังว่า
โถ่
แรงคือหยังนี่บ่แล้วแหละพอตื่นมาน่ะ
รถก็บ่เอาเข้าสิน
พอตื่นมาน่ะบ่ได้อยู่เด้นี่นะดินบล็อกผู้เต็งนี่ตกหมด
ข้อยออกมาเพราะรถอยู่เนาะ
เน่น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 
เกิบก็บ่ใส่
น่าอร่อย
มาเหี่ยวหวดขาบ่คะ
โอ้ยเฮาสิไปเป็นอะไรนี่วนค้าวกับมีหนึ่งเนาะ
กะดอมันคดเหี่ยวหวดขา
เอาเอามาสิหน่อยจะตุ้ม
ตกโลดเราสิขึ้นไปเอาใหม่อยู่
บ่เจ้าลงมาถึง
ดำบ่แผนการจะขึ้นไปหาเราแหล้วนี่หัวดีเด้อนี่ดำ
ขึ้นโล่เลยเขานอนผู้เดียวก็ได้ดอกคุณบ่ยาก
อ้าวบ่ได้ลงมาเดะซะ
เออเขานอนผู้เดียวแค่ได้ขอแค่มีโทรศัพท์.
ก็มีสายจากแบตนะ
ไปหาถามสายฉากแบดบ่ชิหน่วยไผสิจัก
ลงมาเพิ่นลืมก็เลยให้หมอดำเอาให้เพราะว่าชาวติงว่าบ่เห็นเจ้าขึ้นไปหาเอาโลดโว้ย
เอ้าก็ห้องเอาบักหำอยู่ในย่านยุงเข้าไป
จริง
ไปไขประตูไขจ่อแม่นอีกสิบังได้ซะย่านยุงเข้าไปกินบักหำกับแฮง
ก็บอกว่าอยู่ในถุงเขียวก็แล้วเนาะดำ
เอ้า
เฮาเฮาเบิ่ง
ข้อยบ่สิรู้บ่
มันแน่เบิ่งน่ะอยู่ในหลังตู้พู้นน่ะ
บ่ได้ไผไปเอาจ้ะ
เฮาเห็นสายขาวๆอยู่หลังเอาที่ขึ้นไม่เอา
นางมือเริ่มแตก หนาว
ล้างมือหมอ
เฮาเราบ่ได้กินแต่ว่าตีนมากิน
มึงสิดึงหำมัน
เจ้าคือชื่อยากันแต่ตีนแตกแล้วไม่เล่านี้
บ่แล้วมันสิมีเงิน
คนดูเนาะว่าสิ
ลูกพี่โตโตก็ซื้อติ
มันดู
บ่แล้วก็อิหยังก็ให้กัน
ไอ้ดำสิไปแหละมื้ออื่นนี่
ไปไสอีก
ไปหากดมันหาเงินมาเล่นบุญมื้อละแสน
กดมันอยู่ไส
บ้านห้วยกะยอง
อืม
หาเงินแล้วเราบ่มีเงินเล่นบุญ
บ่เข้าโรงเรียนแหละ
เป็นไปบ่ได้เด้
เขาก็หยุดซะก่อนมื้อสองมื้อ
โอ้ย
ไปไป
ไปไส
ขึ้นไปเอาผ้าห่มนั่นแหละ
บ่บ่บ่
เนาะ
มันแผนหลายเด้อนี่ดำขึ้นไปก็ข่มขืนกูกลางทางเลยนะนี่
จังหน่อย โอ้ย
โอ้โฮ
ว้าวนี่สิว้าวเนาะบ่สิเนาะโอ้ย
บี
ว่าแนวเป็นไปบ่ได้
แผน แอบแวงแผนแล้วบ่นี่
เว้าแล้วเป็นไปบ่ได้
ว้าวแนวเป็น
ไปดำมึงขึ้นกับกูไปดำ
ฮะ
ไป
บ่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 หนาว
มายันซะนะละสาวนี่จักอิหยังบึบบับบึบบับอยู่
มันนอนบ่
ใส่ปลั๊กไฟอยู่ไสตัวนี้
อยู่นอก
เอ้ยเฮาน่ะสลาดบ่
อยู่ อยู่นอกพู้น
เฮาขึ้นมาเวียนอยู่นอกได้เฮาสลาดได้
หาผ้าห่มข่อยนี่บ่ต้องขึ้นมาดอก
บ่
ฮะ
ขึ้นมาก็ได้
จะสิขึ้นมาเอาหยัง
เอาผ้าห่ม
นี่นะมันสิไป
กับสิเมื่อกินข้าวเฮาสิเมื่อกินข้าวพร้อม
อืม
เอ้ามันก็อุ่นแหละ
เจ้าไปสิเมือได้บ่
เจ้าไหนนี่เจ้าก็เอาตัวนี้ให้บักดำ
เจ้าก็
ตุ่มทางลุ่มเอาคนละพื้น
บ่บ่บ่ข้อยบ่มักผ้าห่มโตโต้
เปิดโตโตเอาทางเทิง
อืม
เฮามันคืออุ่นแท้
มันก็อุ่น อย่าไปบักดำตุ่มผมข่อยได้มันสิเหี่ยใช่ผ้าห่มข่อย
โอ้ยเฮาบ่มักเหนียวแล้ว
บ่มักเงียได้ไปละสอง เรายังบ่ได้ไปจักเทื่อ
ไปช่องเทื่อแหละ
เออ
มันอุ่นผมข่อยน่ะข่อยก็สิเอาผมใช้ได้มาตุ่ม
ก็นั้นแล้วข้อยสิขึ้นไปเอาผ้าห่มโตโต้
ข่อยตุ่มผมโตโตแล้วผมตัวนี้
แหวะ มิ้นเหนียว
มันเหี่ยไผ
มิ้น
เหี่ยวน้องบ่เด้อ
มิ้นกลุ่ม
โอ้บ่ทำบ่ได้เหี่ยวใส่นะหากะสากหอมก็หอมเนาะปรับผ้านุ่มโอ้ยเบิ่งๆๆๆดึงพวงสวรรค์มันเบิ่งเบิ่งทางนอกก่อน
ไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเย็นดีหยังมา
ไปได้ไหมพี่นอน
แถมบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวอีก
เออไปลงโลดลงโลดเจ้าโลด
โอ้ สิบสามองศาเลย
ว้าวนะดำ
นิสัย
สิบแปด
อืม
นี่มื้ออื่นคันขึ้นเมือกับบ้านก็เอาขึ้นรถไถนำแหละ
เปิดบ้านน้ำเย็นมาเปิด
ใจไปโหลดใช่เฮ้ย
มื้ออื่นบ่ได้อยู่
บ่ได้ไปโดดใช่แล้ว
ฮะ
ไปกันสิมื้อน่ะ
โอ้ย ออกมายืนแทนเนาะอุ๊ยเย็นอะไรพี่น้อง ไปละพี่น้องไปพ้อกันคลิปหน้าอิหยังเฮ้ย
สังกะสี
หมาไปแล้วอุ้ยเฮ้ย
สบายดี
บ่แต่ออกมาโทรหาผู้สาวเลย
เล่นโทรศัพท์.